เกมกำลังจะเริ่มนะฮะระหว่างศรีสำโรงกับไอ้แฝดนะฮะ จะเป็ดเสิร์ฟไปที่หน้าซ้ายลูกนี้
1-0
ไอ้แฝดแก้ไขมาดีฮะ แต่หยอดเบาๆครับ ไปที่หน้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งจะต่อจับชงล้นมาครับโอ้
1 เท่า
แต่ว่าล้นแล้วมันเป็นแต้มครับ
ถูกออก
ไม่เข้าใจฮะระหว่างหน้าขวาทำกับ ซ้ายชงนะครับปล่อยให้ลูกล่วงเฉยเลยฮะ ไปที่ช่องขวาลูกนี้ไม่ข้ามครับ
2-1
ตอนนี้เดี๋ยวนะครับอ๋อ
2
ทีมศรีสำโรงตัวทำอยู่หน้าซ้ายครับ นานๆจะได้เห็นนะตำแหน่งตัวทำอยู่หน้าซ้ายครับ เจ้าอาร์ตนะฮะ ส่วน เจ้าบอสหมายเลข10หน้าขวาคือตำแหน่งตัวชงนะครับแล้วส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าหน้าซ้ายนี่ตัวชงนะฮะ แต่ของศรีสำโรงวันนี้เอาหน้าซ้ายทำครับ คือเจ้าอาร์ตนะฮะมาที่ช่องขวาเจ้าบอสจับชงให้เจ้าอาร์ต โอ้โหเตะลูกนี้บิดหน้าซ้ายไม่ข้ามครับ
2-3
เป็นแต้มให้ทีมไอแฝดนะฮะโอ้โหมา <laughs> ชื่อทีมดีดีฮะไอแฝด พี่เล็กเสิร์ฟมาลูกนี้ออกหลังครับ
บล็อกดี เป็นส่งครับ
เสิร์ฟเข้าช่องซ้ายพี่เล็กยังเปิดได้อยู่ครับ เจ้า
4-2
โอ้ยลูกนี้ เจ้า ต่อเตะไม่ข้ามครับหมายเลข4นะฮะเจ้าต่อครับ แต้มขยับมาที่3-4ครับ จะเป็ดเสิร์ฟไปที่ช่องซ้ายอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ออกหลังฮะเป็นแต้มให้ทีมไอ้แฝด
4-3 บล็อกดี
ผมว่าคนสุโขทัยนี่ท่าทางจะชอบตะกร้อนะฮะคนดูค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
5-3เสียครับ เปลี่ยน2ตัวครับ
ทีมไอ้แฝดจะได้เสิร์ฟโดยพี่เล็กเสิร์ฟมาลูกนี้จะเป็ดเปิด จะบอสไล่ชงให้เจ้าอาร์ตโอ้ลูกนี้กดเยอะไปหน่อยครับไม่ข้ามฮะ เป็นแต้มให้ทีมไอ้แฝด
พร้อมครับ 3-6 ดี
แต้มอยู่ที่7-3ครับ ดูเลยฮะพี่เล็กในวัย50เสิร์ฟหลังเท้าครับจะบอสชงกลับไปให้ ลูกนี้ล้นโอ้แต่ว่าเป็นผลดีของทีมไอ้แฝดครับ
3
เจ้าต่อค่อยๆแตะแล้วฮะลูกล้นไปนิดหนึ่งครับ
โอเคได้แต้ม4 7
โต๊ะกรรมการชัดเจน <laughs> แหมโต๊ะกรรมการชัดเจน ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องต้าโอ้ต้องแล้วก็ต้องขอบคุณเนาะวันนี้น้องต้ามาช่วยเป็นกรรมการ
พร้อมครับ
ทางฝ่ายจัดด้วยอะไรด้วยดีแล้วฮะ
7 5
ให้น้องๆเขาได้โชว์ฝีมือเนาะเพราะว่า ถ้าให้ต้าลงแล้วน้องๆสู้ไม่ไหวฮะ ต้องดูน้องๆเล่นบ้างแล้วครับ นี่นะฮะตะกร้อบางครั้งฝีมือดีก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเท่าไหร่ครับ <laughs> วันนี้อยู่โต๊ะกรรมการนะครับปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้ปกติเราอยู่เขียงหมูนะ
พร้อมด้วย
<laughs> พี่ต่อเป็นตัวเตะ
8
ดีอีกคนหนึ่งเลยอ๋อ
5
เหรออ๋อน้องนนท์รู้จักกับเจ้าต่อใช่ไหมฮะ นี่มา ก็ไม่รู้ว่า เขาอยู่แถวไหนนะแต่ว่ามากับพี่เล็กทุ่งเสลี่ยม
พร้อมครับ 8 6
ก็ไม่ทราบว่าจะอยู่แถวทุ่งเสลี่ยมด้วยกันหรือเปล่านะเจ้าต่อหมายเลข 4ฮะ
ลูกดี
ลูกนี้แก้ไขข้ามมาครับเจ้าบอสจับชงให้เจ้าอาร์ต โอ้เตะบิดออกหน้าซ้ายครับโอ้โหเอาละฮะนานๆจะได้เห็นตำแหน่งตัวทำอยู่หน้าซ้ายนะครับซึ่ง จะไม่ค่อยได้เห็นมากนะครับ
9 6
โดยทรงตะกร้อโดยปกติแล้วจะตำแหน่งตัวทำจะอยู่หน้าขวานะฮะ แต่ว่าวันนี้ศรีสำโรงเอาตัวทำหน้าซ้ายมานะครับเจ้าอาร์ตนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ 9-6 ครับ
7 9
พี่เล็กเสิร์ฟหลังเท้ามายังเปิดได้อยู่ก็จะเป็นเจ้าบอสชงช็อตให้เรียบร้อยครับลูกนี้ เอาละฮะ
ลูกดีครับ
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับศรีสำโรง
8 9
ลูกนี้เป็นแต้มของศรีสำโรง
10 8
สวยงามครับ
19
แต้มตอนนี้ขยับมาที่9-8ครับไอ้แฝดนำอยู่แต้มเดียวนะฮะ ตัดยอดตรงนี้เจ้าบอส ชงลึกไปนิดนึงครับ จะต่อชงพี่เล็ก ชงมาให้เจ้าต่อโอ้โหเตะลูกนี้
พร้อมครับ
โอ้เทคสูงเทคสูงนะครับเจ้าต่อ
11-9 ลูกออก
ตำแหน่งเตะสูงใช้ได้เลยนะฮะ
เปลี่ยนทรงครับ
แต้มอยู่ที่8-10ครับจะเป็ดเสิร์ฟที่หน้าซ้าย เปิดไม่ดีพี่เล็กชง
11 10 11
ล้นโอ้โห แต่ว่าออกไปนิดเดียวครับ เอาแล้วเหมือนกับว่าแบ็กสีสำโรงจะเริ่ม จี้ไปทางหน้าซ้ายของทีมไอ้แฝดนะครับ โอ้ตอนนี้ปัดไปหน้าขวายังเปิดได้อยู่ครับ โอ้ ไม่เข้าใจกันฮะระหว่างแบ็กกับตัวชงครับ
11 เท่า
เข้ามาแย่งกันชง
11-12
แต้มตอนนี้อยู่ที่10เท่าครับ เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับศรีสำโรง
ลูกดี
ต่อปุ่มเล็ก ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับถ้าผมทักทายไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าไงเราก็คอมเมนต์ทักทายก็ได้ครับพูดคุยกันได้ฮะ
13 11
ลูกนี้พี่เล็กเสิร์ฟมาที่ช่องขวาเจ้าบอสเปิดลึกนิดนึงโอ้แต่ว่าเล่นจังหวะ2สวยครับ เนี่ยแหละครับพอลูกลึกแล้วยังไงก็ชงไม่ได้แล้วอยู่ที่ว่าไหวพริบจะเล่นอะไรครับ
13-12
เพราะชงไม่ได้แล้วครับลูกมันกำลังจะ
ด
วิ่งเข้าหาเน็ตแล้วฮะ
ี
ถือว่าไหวพริบดีนะครับหมายเลข10นะเจ้าบอส ยกโทษให้ครับ
นักกีฬาทีมมอกีฬาแต้มจากเกม
โอ้ยเสิร์ฟลูกนี้สวยงามครับแก้ไขไปได้ครับศรีสำโรงจะต่อ
14-12
โอ้โหลูกนี้พี่เล็กแก้ไขมาแล้วออก ข้างไปเยอะครับ โอ้โหศรีสำโรง แก้ไขไปแล้ว
13 14
ทีมไอ้แฝดนั่นเกือบ จะไปตามไม่ทันแล้วนะครับพอตามกลับมาพี่เล็กตีหัวออกไปครับเอาละแต้มตามแล้วครับหลังจากที่นำมาเมื่อสักครู่ มาที่ช่องซ้ายลูกนี้สวยงามครับเปิดไม่ได้แล้วครับเจ้าอาร์ต โอ้โห ถ้าไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่า 50 อัพแล้วครับพี่เล็กเสิร์ฟยังสู้วัยรุ่นสบายๆเลยนะ
ทีมมอกีฬาฝ่ายส่งลงครับ
สวยซื้อเสื้อฟ้าไม่ได้หรอก
ดิวคู่มือได้11แต้ม
โอ้โห ยังลำพึงลำพันกับเสื้อฟ้านะไม่
14 เท่า
พี่น้อยผมตอนนี้ผมกำลังมองหาเสื้อสีอื่นแล้วฮะไม่รู้จะมีอยู่ในงานเปล่าว่า
ดี
ลูกนี้เตะออกหลังครับเป็นแต้มของศรีสำโรงโอ้โหกองเชียร์สุโขทัยดีมากครับเยอะมากฮะ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะให้พี่น้อยอิจฉาผมเล่นแล้วไม่สนใจแล้วครับผมอยู่หลังเวทีย้อนยุคพี่น้อยก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
พร้อมครับ 15-14
<laughs> เวลาถ้าเกิดว่าอยู่โอ้ไม่เอาเดี๋ยวหาว่าผม
15 เท่า
ออกแนวลามก ถ้าอยู่หลังเวทีย้อนยุคก็ต้องบอกว่า ฉันอยากเป็นผ้าขนหนูอะไรประมาณนั้น <laughs> อีกแต้มเดียวจะเกมแล้วครับ ศรีสำโรงฮะ
ส่งออก
14-12ครับเกมแล้วไม่เกมลูกนี้โอ้โหออกข้างเอาละครับงานเข้า ต้องมาดูลูกเสิร์ฟของพี่เล็กแล้วครับว่าจะทำงานหรือไม่ฮะ เลอไทยคู่ไหนครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวนะครับ
15-16
เคนครน่านแป๊บหนึ่งนะครับโอ้เดี๋ยวแป๊บผมขอดูโพยด้วย ดูแต้มนี้ก่อนครับว่าจะเกมหรือจะดิว
ดี 17-16 17-15 เกมเส้นหลังครับเป็นแดน
13-14 ครับต้องดูพี่เล็กครับถ้าเสิร์ ฟล็อกได้โอ้จะบอสเปิดนิ่งๆชงนิ่งๆอย่างนี้ ไม่เหลือสิครับโอ้เป็นไปตามคาดการณ์ฮะล็อกได้เกมครับผลการแข่งขันในเซตแรกศรีสำโรงนะชนะ ทีมไอ้แฝดไปนะครับทีมเลอไทยเหรอครับ เลอไทยมาด้วยกัน2ทีม ต่อจากคู่นี้ฮะสนามหนึ่งคู่ ก็คือแข่งที่สนามนี้1คู่นะฮะแล้วก็กำลังแข่งอยู่ในสนาม2เจอกับมอกีฬาอยู่นะฮะ ต่อจากคู่นี้ครับเลอไทย สำหรับชมรมตะกร้อที่สุโขทัยนี่ในส่วนตัวผมเองนะในส่วนตัวผมเองครับก็จะค่อนข้าง จะคุ้นเคยกับน้องๆที่อยู่ชมรมตะกร้อเรือไทยหลายๆท่านนะฮะพอสมควรเพราะว่าเคย มาแวะเวียน เล่นด้วยในยามเย็น เวลามาสุโขทัยนะฮะก็จะ เอารองเท้าติดมาได้เล่นกับพี่ๆน้องๆชาวชมรมตะกร้อเรือไทยก็เป็นชมรมที่อบอุ่นดีครับ อบอุ่นดีฮะ เสื้อน้ำตาลไม่เอานะอ๋อโอ้โหพี่น้อยนี่ตาไวนะ เสื้อน้ำตาลดีอบอุ่นดีพี่น้อยแม่ อย่าไปคิดเยอะครับ อบอุ่นฮะอย่างนี้ก็เรียกทรงอบอุ่น
หมดเวลาพักครับนักกีฬาเส้นหลัง
ผู้ตัดสินให้กับ ลูกๆหลาน ที่ได้จัดวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะ
ในเซตที่2ทีมมอกีฬาเป็นฝ่ายได้ส่งลงนักกีฬาประจำที่ครับ
นะครับ
กำลังจะเริ่มเกมในเซตที่2ครับ ทีมไอ้แฝดตอนนี้มาอยู่ฝั่งผู้บรรยายฮะพบกับทีมศรีสำโรงฝั่งตรงข้ามครับ
พร้อม 0 0
ในเซตแรกศรีสำโรงเอาชนะไปได้ก่อนนะครับโอ้โหไปขับ ชงมาจากท้ายคอร์ดฮะเจ้าบอสลูกนี้เตะไม่ข้ามครับเจ้าอาร์ตแต้มแรกเป็นของไอ้แฝดฮะ บังพัดลมหมดครับ <laughs>
1 0
ก็ช่วงนี้ใกล้ high season แล้วพี่น้อยอากาศก็จะค่อนข้างเย็นฮะเอาไว้อบอุ่นครับไม่ต้องใช้พัดลมฮะ แต้มอยู่ที่ 1-0เพชรตัดหยอดลูกนี้เจ้าอาร์ตจับเองชงเองแล้วครับลูกนี้เตะเรียบร้อยครับ
มองเวลาได้แต้ม
โอ้โหเป็นห่วงนะฮะ ตัวเตะเวลาจับเองชงเองเตะเองนี่จะเหมือนคู่แรกนะที่เจ้า
2 0
โรเบิร์ตทิงนองน้อยเจ็บไปหนึ่งหลายแล้วฮะ แต้มตอนนี้อยู่ที่1 เท่า
เราไทยได้แต้ม
เล็กเสิร์ฟไปที่หน้าขวาโอ้โหดูเจ้าบอสจับชงแต่ละครั้งนิ่งเหลือเกินครับลูกนี้พี่เล็กชงกลับไปให้เจ้าต่อ
1 2
โอ้ยังเกี่ยวได้อยู่ครับศรีสำโรงเจ้าบอสชงให้เจ้าอาร์ตว่าไงครับลูกนี้เตะบิดหน้าซ้ายเรียบร้อยเอาละครับโอ้โหต่างคนต่างเหนียวแล้วครับ เอาละครับไม่มีใครยอมใครครับ
1 3
เป็น ตอนนี้น่าจะตัวเต็มสุโขทัยเลยครับพี่ต่ออ๋อเป็นครูอยู่ที่สุโขทัยด้วยเหรออ๋อเจ้าต่อ
2 เท่า
ก็รู้สึกนักกีฬาสุโขทัยที่เป็นครูก็หลายท่านเนาะ เจ้านั่นอีกคนหนึ่งเจ้านาทีมะนาวหวานนี่ก็เป็นครูเนาะโรเบิร์ตทิงน้อยนี่ก็ครู เจ้าปอนนี่ก็ตอนนี้ก็เรียนครูอยู่สุโขทัยโอ้หลายหลายท่านนะที่
2 3
โอ้ยลูกนี้เตะ โดนปลายเท้าออกไปนอกสนามเยอะเลยฮะ โรเบิร์ตเป็นอะไร เจ็บครับพี่น้อยเจ็บเมื่อคู่แรกเลยฮะคู่แรกเซตที่2ก็คือโรเบิร์ตเปิดไม่หลุดฮะพอเปิดไม่หลุดก็ชงเองแล้วก็ขึ้นเล่นเองแล้วจังหวะที่ขึ้นไปนะครับพี่
4 2
ไม่รู้ว่าไปบิดอีท่าไหนฮะ พอลงมาแล้วเหมือนอาการขาซ้ายครับ เห็นเดินกระเพกกระเพกออกนอกสนามไปฮะเจ้าโรเบิร์ตไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะ
4 3
หายทันไหมเพราะว่าดูแล้วทีม อ๋อเคยเล่นด้วยกันตอนอยู่ม.ต้นใช่ป่ะอ๋อ ก็ทีม
5 3
ยกบ้านซิ่งเนาะคู่แรกก็ยกบ้านซิ่งครับทีมของผู้ใหญ่อ้ำนะฮะ คือมีเจ้าโรเบิร์ตทิงน้องน้อยเนี่ยนะฮะเจ้าโรเบิร์ตเนี่ย เป็นตัวทำแล้วในเซต2เจ็บครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ทีนี้ผมมองแล้วว่าไม่มีตัวทำหลักแล้วฮะ <coughs> ครับคุณเคนครับ FC เบอร์8เสื้อขาว
3 6
ฝากขอลายเซ็นให้ทีครับ <laughs> เสื้อขาวเบอร์8ใช่ไหมครับอ๋อ
ลูกดี
เจ้าปุ้มใช่ไหมฮะที่เขาให้รายชื่อมาชื่อปุ้มนะครับ ถ้าผมเอ่ยนามนักรายชื่อผิดพลาดพลั้งไปต้องกราบขออภัยนะบางทีก็จะสับสนในตำแหน่งเวลาเขายืนกันบางครั้งนะครับ
จำที่ครับ 4 6
เนี่ยนะฮะตอนนี้กลับมาอยู่ฝั่งผู้บรรยายนี่คือพี่เล็กนะฮะในวัย50อัพนะครับดูนะฮะ เสิร์ฟหลังเท้านะครับโอ้โหลูกนี้
4 7
ขวาสุดๆครับเคาะไปด้านขวาเป็นแต้มฮะ เนี่ยนะสังเกตไหมครับพอภาครับปั๊บจะเอาหมายเลข8คือเจ้าปุ้มลงมารับแล้วพี่เล็กจะไปยืนอยู่ในตำแหน่ง
เปลี่ยนส่งครับ
หน้าซ้ายชงฮะ นะครับผมต้องบอกว่าพี่เล็กทุ่งเสลี่ยมนี่เป็นนักกีฬาที่สารพัดประโยชน์จริงๆครับถ้าในเวทอาวุโสนี่พี่เล็กตัวทำเลยนะครับ
8 4
ลูกนี้เปิดไม่ดีเจ้าต่อชงเองเล่นเองเนี่ยแหละครับโอ้โห นี่เป็นนักกีฬาที่อารมณ์ดีด้วยนะฮะเตะไปยิ้มไปครับเจ้าต่อหมายเลข4ครับ
8
แต้มตอนนี้ศรีสำโรงนำอยู่6-5ครับตัดหยอดตรงนี้
5
นี่แหละครับดูพี่เล็กชงดิฮะนิ่งๆตีหัวไปด้านท้ายโอ้โห โอ้โหไหวพริบปฏิภาณดีฮะเจ้าต่อ ไม่จำเป็นต้องเตะทุกลูกครับเห็นช่องว่างตีไปด้านหลังซ้ายเลยครับ
9 5 เวลาเส้นหลังครับทีมเรือไทยเอขอเป็นตัวครับ
แต้ม อยู่ที่ 6เท่า ดูพี่เล็กโอ้หน้าเท้าเข้าช่องซ้ายเห็นไหมครับ เวลาโยนไม่ค่อยเข้า
จำที่ครับ
พี่เล็กก็จะใช้หน้าเท้านะพอโยนเข้านี่ก็จะเล่นหลังเท้าเลยนะครับ
ทีมมอกีฬานะครับเป็นมอกีฬานะครับสังเกตฟังกติกาดีๆนะครับ
แต้มตอนนี้อยู่ที่ 7-6ครับทิ้งระยะห่างแค่แต้มเดียวฮะดูพี่เล็กตัดหยอดลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับเจ้าอาร์ตงัดเสียนะฮะลูกนี้
5 10
ตัดหยอด ก็น่ากลัวนะครับพี่เล็กโอ้โหเนี่ยแหละครับตะกร้อแบ็คที่จะเสิร์ฟแล้วเขาเรียกอะไรนะฮะ ให้น่ากลัวมันจะต้องมีทั้งกระแทกมีทั้งหยอดซ้ายบ้างขวาบ้างเนี่ยจนคู่ต่อสู้เดาไม่ออกนะฮะ เขาเรียกหลอกหน้าเท้านะครับ แต้มขยับไปที่8-6ครับ พี่เล็กเสิร์ฟไปเข้าช่องซ้ายเหมือนเดิมก็จะเป็ดเปิดเจ้าบอสชง เตะทัดบล็อกเรียบร้อยดีครับเจ้าอาร์ตเป็นแต้มให้ศรีสำโรง
จำที่ครับ
ล็อกมาที่ 7-8แล้วฮะ
6 10
บีบระยะห่างให้เหลือแต้มเดียวแล้วครับศรีสำโรงในเซตแรกศรีสำโรงชนะไปก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นการแข่งขันในเซตที่2ฮะ มาที่ช่องซ้ายเจ้าบอสเปิดเจ้าปุ้มชง โอ้ลูกนี้ โอ้กรรมการบอกออกครับ
6 11
โอ้ขึ้น ถือว่าขึ้นสูงครับจะต่อ เทคตัวได้สูงฮะแล้วก็บิดออกหน้าซ้ายเลยครับ แต้มขยับมาที่8 เท่าครับ เสิร์ฟมาที่ช่องซ้ายพี่เล็กชงลึกไปแล้วครับเอาละฮะเอาแต่ว่าพอลึกไปแล้วเจ้าบอสกับเจ้าอาร์ตไปแย่งกันเปิดครับ
12
แข่งกี่วัน3 วันครับพี่น้อย3 วันวันนี้วันแรกฮะแข่ง3
ลูกดี
วันผม จะมาค้างอยู่ที่นี่ครับไม่กลับนะฮะ ไม่กลับครับพี่น้อยผมค้างอยู่นี่ครับพอดีเจ้าบีน้องที่เล่นตะกร้อด้วยกันเนาะ
12 7
เปิดบ้านพักให้ผมนอนพักที่นี่ครับก็จะมาถ่ายทอดให้จบ ให้ได้นะถึงวันที่3แต่ว่าวันพรุ่งนี้อาจจะมีย้อนยุค มาเล่นอยู่ข้างๆแล้วจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ
13 7
ก็ยังกลัวว่าจะฟังกันได้ยินไหม แต่ก็จะพยายามนะฮะ พยายามไปเก็บ นางรำให้หมดนะฮะย้อนยุคจะได้ไม่ต้องเล่นครับ
เป็นส่งครับ
<laughs> ต้องให้พี่น้อยมาจัดการแล้วฮะเก็บนางรำให้หมดครับเขาจะได้ไม่ต้องเล่นย้อนยุค ลูกนี้พี่เล็กเสิร์ฟไปครับโอ้โหออกหลังไปนิดนึงฮะ
8 3
มีครับมีพี่เล็ก
เป็นตัวครับ
พี่น้อยมีครับ
กีฬาแต้มเดียวเกม8 14
มาดูลูกนี้ครับพี่เล็กจะไปช่องไหนหน้าไหนครับไปที่แบ็คเจ้าเป็ดเปิดเจ้าบอสชง แล้วเจ้าอาร์ตก็เตะตามสเต็ปเรียบร้อยดีครับลูกนี้โอ้โห
บล็อกเสีย
เอาละฮะตะกร้อดูเนียนตาแล้วครับ วันนี้
ลูกนะครับ
<laughs> ไม่ได้พาใครมาครับวันนี้มาถ่ายทอดอย่างเดียวครับน้องนนท์ครับ เพราะว่าเขาน้องต้นเจ้าบอลนะฮะเจ้าบอลกับเจ้าบีแจ้งไปว่าให้ มาวัน 14 ถึง 16 14 ถึง
9 14
16 ที่วัดศรีเสวตก็รับปากแล้วก็มาฮะแต่ไม่ได้เอามาแข่งครับ
15-9 เกมนักกีฬาเส้นหลังครับสรุปมอกีฬาชนะทีมเรือไทยด้วยสกอร์2-0 เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
ส่วนใครเป็น FC เลอไทยกับมอกีฬานะ ในสนาม2ทีมมอกีฬาเอาชนะเลอไทยไปเรียบร้อยนะครับในสนาม2แต่ว่าเลอไทยยังเหลือสนาม1ในคู่นี้อีก1คู่นะฮะใน เขาเรียกอะไรฮะในแมตช์แรกเพราะว่า ทั้งหมดมี16ทีมนะครับ16ทีมแบ่งเป็น4สายสายละ4ต้องเตะแบบพบกันหมดในสายนะฮะ
สองนะครับจบแล้วนะครับคู่ที่สี่นะครับมอกีฬาชนะนะครับโอไทยเอ คู่ต่อไปนะครับ
มาดูคู่นี้กันต่อครับตอนนี้แต้ม
คู่ที่5
อยู่ที่12-10ฮะศรีสำโรงนำไอ้แฝดอยู่นะครับจะปุ่มเปิด พี่เล็กชงให้เจ้าต่อโอ้โหลูกนี้ กดเยอะไปหน่อยครับไม่ข้ามฮะเจ้าต่อ เจ้าต่อหรือว่า บางท่านก็อาจจะเรียกอาจารย์ต่อแล้วฮะเนาะเป็นครู ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมถ้าอย่างไรแล้วฝากคอมเมนต์นะฮะ ว่า อยู่ที่ไหนใกล้ไกลภาพเสียงเป็นอะไรครับ แล้วก็ทักทายพูดคุยกันได้ฮะ แต้มอยู่ที่11-13ครับตอนนี้ทีมไอ้แฝดทางฝั่งผู้บรรยายตามอยู่นะฮะ ตัดหยอดลูกนี้เจ้าบอสงัดขึ้นมาชงให้เจ้าอาร์ต โอ้เอาละครับ เตะไม่ข้ามเป็นแต้มของทีมไอ้แฝดขยับขึ้นมา 12-13 ครับ เริ่มมีความไม่แน่นอนแล้วฮะ สวัสดีครับพี่พงศักดิ์ เจ้าเบนเล่นไหมเจ้าเบนไม่ได้มานะครับ สวัสดีครับเอสสวัสดีครับศรีสำโรงชัดมากโอ้เอาอยู่ศรีสำโรงกันเนี่ยมา เนี่ยวัดศรีเสวตในเมืองนี้เองไม่ไกล วันนี้ศรีสำโรงมา2ทีมนะฮะ ศรีสำโรงขึ้นแท่นแล้วนะครับในเซต2แต้มอยู่ที่12-14โอ้โหจะเข้า ลายเดิมเหมือนเซตแรกหรือเปล่าฮะลูกนี้เจ้าบอสชงลึกนิดนึง เตะไม่ข้ามแล้วครับเจ้าอาร์ตเอาแล้วฮะเหมือนเซตแรกเป๊ะเลยครับ เซตแรก ทีมไอ้แฝดก็ตามมา 13-14 แบบนี้นะฮะ โอ้โหแล้วผลสุดท้ายศรีสำโรงเก็บเซตไปได้นะครับ เอาละครับตอนนี้ทีมไอ้แฝดจะได้ล็อกนะฮะถ้าล็อกได้นี่มีอาการดิวเกิดขึ้นครับพี่เล็กจับชงลูกนี้ให้เจ้าต่อเตะทัดบล็อก โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะกรรมการบอกว่าลูกลงครับ เป็นแต้มให้ศรีสำโรงเก็บเซตไปได้ผลการแข่งขันศรีสำโรงนะฮะชนะทีมไอ้แฝดเป็นสกอร์2-0 เซตครับ